สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับ FC ไม่ว่าท่านจะชอบด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหาร ด้านกีฬา ข่าวสารทั่วไปนะครับ หรือเป็นพวกอาหารอีสาน หมอลำ บันเทิง พูดง่ายๆ ไลฟ์สไตล์ ผมฝากช่องน้าชู ชาแนลด้วยนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วย ถ้าทุกท่านมีโอกาสเข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์ ใช่ กดแชร์นะครับ กดแชร์ไปตามเฟซ กดแชร์ไปตามห้องไลน์ต่างๆนะครับ ไปยังเพื่อนฝูงด้วยก็ได้นะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทานอาหารอีสานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอยจุ๊นะครับ การทานของเล่นทั่วไปหรือทานข้าวนะครับ จะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ นะ จะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยง เรื่องของสุนัขนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของกีฬานะครับ หรือจะเป็นเรื่องข่าวสารคดีดังต่างๆ ทั่วไป หรือจะเป็นเรื่องของความบันเทิง เรื่องของหมอลำนะครับ น้าชูก็พยายามจะทำคลิปออกมาให้แบบไลฟ์สไตล์ครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องนะครับ ช่วยกดติดตามและก็ช่วยแชร์ไปยังที่ต่างๆ ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วย ช่องผมจะโด่งจะดังจะอยู่ได้ หรือจะมีชื่อเสียงต่อไปนะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ณ ขณะนี้ยอดซับอยู่ที่นะครับ 27,000 คนนะครับ โดยประมาณ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ให้ช่วยกันประคับประคองและให้ช่วยกันดูแลช่องของน้าชู ชาแนลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ ผมเป็นข้าราชการที่เกษียณมา วันนี้ก็อยากจะทำช่อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ มีโอกาสเข้ามาติดตามคลิปดีๆ คลิปปังๆ ของน้าชู ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้น ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ฝากพี่น้องช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ